มาติดตามเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ จะมีฟ้ามีฝนบ่สถานีอากาศอยู่กับคุณปริวัตินามดวงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ในวันนี้นะครับ ก็ยังคงมีลักษณะใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับ โอกาสของการเกิดฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีมากอยู่นะครับ ก่อนอื่นเรามาติดตามในส่วนของปริมาณฝนที่วัดได้ในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับ จังหวัดอุดรธานีวัดได้ 6.2 มิลลิเมตร มุกดาหาร 57.6 มิลลิเมตร ขอนแก่น 6.5 มิลลิเมตร อุบลราชธานี 20.4 มิลลิเมตร นครราชสีมา 0.4 มิลลิเมตร ส่วนใหญ่นะครับฝนก็จะตกอยู่ทางด้านตะวันออกของภาคนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ด้วยนะครับ สำหรับปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในวันนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นลักษณะของร่องมรสุมนะครับ ที่พาดผ่านอยู่บริเวณตอนบนของภาคเหนือ ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็เกิดจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ในวันนี้ก็ยังคงมีกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอยู่นะครับ สำหรับสภาพท้องฟ้าในช่วงเช้านี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทุกพื้นที่นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเมฆปกคลุมเป็นส่วนมากนะครับ สำหรับการคาดหมายในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ 70 ของพื้นที่ มีโอกาสของฝนตกหนักได้บางพื้นที่ด้วยนะครับสำหรับบริเวณที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ ก็ยังคงเป็นทางด้านตะวันออกของภาคนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานีนะครับสำหรับในส่วนของตัวเลขอุณหภูมิสูงสุดนะครับ ในช่วงกลางวันวันนี้อยู่ที่ 32 ถึง 36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของเช้าวันพรุ่งนี้ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส ครับ ก็สำหรับช่วงนี้นะครับ วันนี้ถึงประมาณวันที่ 26 นะครับ ก็ยังคงมีโอกาสของการเกิดฝนที่ค่อนข้างมากอยู่นะครับ ก็อยากให้ถ้าท่านใดอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับ ในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน หรือว่าน้ำป่าไหลหลาก ก็ระมัดระวังอันตรายในส่วนนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ครับสำหรับการรายงานในช่วงในวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ โทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์ 045244189 นะครับ สวัสดีครับ